เออเย้เอาขอขอสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม GTA San Andreas Multiplayer แบบฉบับออนไลน์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปปล้น วันนี้เป็นการแบบปล้นธนาคารกัน นี่ นี่ จักรยานหาย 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 เฮ้ย รถ ขึ้นเบยครับ ขึ้นเบยเออไปไปไป โอเคครับ เราจะไม่เปิดแมปดูครับ จะได้ไม่เป็นการโกง อึ๊บอ่าโอ้โห รถจะพังแล้ว เอามาทางนี้ครับ มาทางนี้ เรื่อยๆครับ โอ้ยดิฟดิฟโอ้โหไม่เฟี้ยว อืม อ่า หลังจากหายหน้ากันหายตาไปนาน สักสี่สามห้าวันนะฮะ ก็กลับมากับการปล้น ฉบับหนึ่งนะฮะ เราซ่อมรถก่อนนะฮะ ถ้าเกิดไม่ซ่อมมันอยู่ไม่ได้นะฮะ ต้องซ่อมรถ ครับ อ๋อ อย่ามานะจ๊ะรัดอย่า ขอเปิดแมปสักนิดหนึ่งอ่าไม่มาไม่มา ไม่มาเว้ย แล้วก็แว้นต่อครับโอ้ยห่านลืมกดหนีดาว ต้องกดหนีดาว อ่า เยี่ยมครับ อ่า เราเปิดไว้แค่นี้ก็แล้วกัน อ่า เปิดแบบอ่อนๆนะแชท อ่า อ๋อ เสียงเป็นอย่างนี้ว่าเป็นหวัดนะฮะ อ๋อ ขอไปด้วย โอ้ เราสู้รัดได้อยู่แล้ว อืม เยี่ยมเลยครับ นี่ โอ้ย รัดมาแบลครับ รัดมาแบล รัดมาแบลครับ รัดมาแบล มาแบล อึ๊บ อ่า เยี่ยม รัดมาแล้วครับ อ้าว ไม่ถึงไม่ไล่ อ่า เอาไงครับ รัดครับ เราก็ขี่ไปล่อมันนะฮะ จะได้ไม่ เป็นภาระของลูกหลานนะฮะ อืม ต้องขี่ไปล่อมัน อ่ะ เพลงแม่งก็เล่นซ้ำอย่างเงี้ย โอ้ ช่างแม่งฮะ โอ้ย อย่า อย่าขวางทางสิจะเอ้ย เดี๋ยว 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 อ๋อ นึกว่าจะถนนมันซ้ำกันนี่ห่าน โอ้ย เหยียบ เหยียบเลย เราต้องกวาดถนนครับ มันอยู่ไม่ได้ครับ ต้องกวาดถนน เออเฮ้ย ฮาเล่ ชนฮาเล่แม่งเบยครับ ล็อกคอครับ แมปมันโหลด แมปมันโหลด โอ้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  เอาไงเนี่ย เอาไง โอ้ย รถหานี่มันก็ขับยากจังนะ อ่า เยี่ยมครับ อ่ามาทางนี้มาทางนี้ ต้องลง อ่าเดี๋ยว เสียวเสียวเสียว โอ้ยหาดโอ้ยเสียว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 อ้าว อืม เดี๋ยวรถแม่งก็พังแล้ว ไม่เป็นไรนะฮะเราไม่หมดหนทางเพียงเท่านี้นะเพียงแค่เราจอดครับแล้วเราพิมพ์ว่าสเปรย์ครับ อ๋อสเปรย์เอาไอ้เหี้ยมันขึ้นรถได้ไงวะ ไม่อ่ามาครับ แล้วก็กดฉีดครับ เครื่องนี้แบบว่าสุดยอดครับ ซ่อมได้ไหมเนี่ย โอ้ นี่กูแม่งติงตองแล้วฮะ อ่าอย่างนี้นะฮะไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่เห็นเกิดหาอะไรเลยครับ หรือว่าคุณโดนหลอกครับ เออบอกว่าจะไม่โดนหลอก เอ้า อ๋อหรือฉีดข้างบนหรือเปล่าอ่าเราต้องฉีดข้างบนบ้างครับฉีดข้างล่างไม่ได้ครับ มันอยู่ไม่ได้ครับฉีดข้างล่างอ่าฉีดเป็นรัศมีเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอ่าฉีดรัศมี รัศมีวงโคจรของเอ่อดาวอุสุดนะฮะ ไปกันเบยครับ อ่าเราก็ได้รถอันสุดสวยแล้วนะฮะ แหมโอ้ยเครื่องบินเฮ้ยเครื่องบินเครื่องบิน เย็ดเด้เครื่องบินอ่าจอดลงสักหน่อยครับ เอ่อล็อกสตาร์อ๋อนี่มันเป็นเครื่องบินอะไรทำไมมันใหญ่จังวะ มันต้องขึ้นยังไงนาย ขึ้นไงอ่ะ อืมขึ้นไงวะ แล้วก็เรื่อยๆนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ไปเรื่อยๆดีกว่า โอ้ยแม่งรถดิฟรถดิฟครับ อ๋ออันนี้มันเป็นที่ไหนเนี่ย ไปที่อื่นดีกว่านะครับอ๋ออ๋อโอ้โอ้รถรถโอ้รถคันนี้เขาบอกว่าขี่บนทะเลทรายมันจะมันจะแน่วแน่กว่านะโอ้ยหาดโอ้ยโอ้ยดิฟดิฟโอ้โหมึงดิฟเป็นสตีเฟนเจอราร์ดเลย อืมโอ้ยหาโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหแม่งลูกศรขึ้นเลย โอ้โหไม่เป็นไรครับก็คือผู้ขับรถมือฉมังนะฮะ ชนเอา <laughs> อีห่า อ่าไม่เป็นไรครับ คนก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างนะครับ อ่าไม่เป็นไร ต้องรีบมันต้องรีบโอ้ยโอ้ เออแม่งชนหักเลย อ่าเหลือสองดาวแล้วโอ้โหลืมกดหนีดาว อ่า โอเคครับแล้วก็ โอ้แม่งเบื่อการเป็นหวัดนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับ ได้ยินข่าวบอกว่าโดเรมอนบอกว่าถ้าเกิดเป็นหวัดครบหนึ่งแสนครั้งหรืออะไรก็หรืออะไรนี่แหละ จะทำให้หายนะฮะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นหวัดนี่แหละนะครับ โอ้โอ้ยแม่งโอ้แม่งแม่งบุกเบิกเลยมึงอ้าวฮะแม่งกระตุกอีก โอ้ เอ บี เอส กากด้วยครับโอ้โหคอม เยี่ยมครับ เรามาถึง ขอบเขตชายแดน ไทยกับบราซิลแล้วครับ อืม นี่คือวิธีการเกรียนคนนะฮะ เฮ้ยเฮียกดก้มทำไมอ่าอย่างนี้นะ โอ้ยข้อหายองจทน อ่ายิงครับยังไงอะยังไงเนี่ย อุ้ยรถรถ เฮ้ยเฉลัดมั้ยเนี่ยยิงครับ ยิง ยิง ยิงโอ้แม่งไรสาระ ไปครับเราก็ไปหนีรัฐต่อนะฮะ โอ้รัฐไม่มาไล่เลยอ่ะไม่เป็นไรครับ เราก็ควรท้ารัฐไปครับ รัฐมาจับดิ เอาเอาพี่หันรัฐ เอามาจับดิ อ่า เราก็ควรท้ารัฐนะครับมันจะได้เกิด ความสนุกนะฮะ โอ้ยหันหันโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อ่าเราก็ลงเขาแบบ professional ของการแข่งรถครับดีดีเป็นไงล่ะโอ้ยตกตกตกโอ้ไม่ตกครับโอ้โหแต่แม่งรวนไปหมดนะเราต้อง ดีฟ อ่าไม่เป็นไร โอเคไปต่อครับไปต่ออ่าต้องหนีรัดให้พ้นครับ เยี่ยมครับต้องหนีรัดให้พ้นครับ ถ้าเกิดไม่พ้นมันก็อาจจะตายหรือไม่พ้นก็ได้นะ <coughs> ยิงจทนจทนนี่อะไรนะ เจ้าหน้าที่หรือเปล่าเออช่างแม่งเถอะ แล้วแต่เขาจะยัดไปนะยิ่งยัดเยอะยิ่งดีนะฮะเราจะได้หนีดาวไม่มีตำรวจมาจับเยอะแยะมากมายฮะ เพราะว่า รัฐสมัยนี้ครับโอ้โหแม่งชอบมองข้าม คนที่มีดาวน้อยนะเพราะว่ามันไม่ได้เงินเยอะไงเออสิ่งตรงนี้แหละครับแต่ไม่เป็นไรครับเรา เราคือชาวล็อก โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะเราได้ที่การหนีรัฐแล้วครับคือการกระโดดเข่าครับ เราก็ควรใช้รถคันนี้อ่ารถคันนี้ก็คือนายตัดไม่มีวัน ดีฟ อ่าก็คือ นายตัดมันจะไม่โอ้ยอะไรเนี่ยนายตัดจะไม่มีวัน หมดนะครับโอ้โอ้ยดีฟโอ้แม่งสะบัดสะบัด อ่าไปสนามบินดีกว่าครับ เป็นไงล่ะ นี่สนามบิน นี่มั้ยล่ะไปครับไปเลยอย่ารอช้า ไปเลยครับไปเลย <coughs> โอ้ยเจ็บคอ อึบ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 ดิ่งโอ้ยคว่ำคว่ำไม่คว่ำครับอืมไม้ตัดไม่มีมันหมดนี่มันดีครับอ่ามันก็คือดีอย่างหนึ่งครับของรถ <coughs> โอ้ยเหลือหนึ่งดาวแล้วโอ้ลืมหนีดาว ห้าเหลืออีกดาวเดียวครับเราก็จะจบคลิปนี้กันแล้วนะครับ แต่ยังไม่เห็นรัดสักตัวเลยนะครับอ๋อ อ๋อรัดเห็นรัดตัวหนึ่งครับอ๋อเห็นรัดเพิ่งเห็นรัดไปตัวหนึ่งแต่ว่าแม่งคงไม่รู้ว่าคุณติดดาวนะฮะ แล้วก็ช่างๆเขาไปนะฮะถือว่าเราได้เงินฟรีแล้วกันครับ โอ้แม่ง ขึ้นมาหนึ่งแสนเลย อ่าเยสเคมีอะไรเนี่ย โอ้โห มันอยู่ไม่ได้ครับมันต้องมันต้องเล่นครับอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้ครับต้องเล่นอย่างเดียวครับ ชีวิตมันต้องมีสีสันครับโอ้ยเฮียเฮียขับรถแม่งยังไม่เป็นเลยอือหือ ไปครับ เราต้องไปไกลๆครับเพื่อจะได้เพิ่มแรงเหวี่ยง กับการเด้งสลิง โอ้ยดิฟไอ้เหี้ยแม่งความเร็วมันลดรู้จักป่ะ ไปครับไป ไป ไปโอ้ยอย่างเร็วโอ้โหแม่งคนเร็วเลยอีห่านโอ้ไปเร็วโอ้ยอย่างเร็วเอาเหี้ยแม่งไม่ตรงโอ้ยไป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  ไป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  บ้า อีห่าคุณนึกว่าจะกระโดดไกล หรือว่ารถกูไม่แรงครับ อะไรเนี่ยไม่เป็นไรครับเราให้อภัย ขึ้นได้ไหม เยี่ยมครับรถเราเป็นรถที่ สร้างมาเพื่อการปีนไป ตึกโดยเฉพาะนะฮะ นี่เราต้องถอยรถแบบ professional นี่ขับรถในที่แคบ bye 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 เฮ้ยเร็วนี่อุ้ย รถแม่งจะพังแล้วไปซ่อมดีกว่า นี่มันลอยเลยเอออ่าเกือบโดนละ ไปเบยครับ อ่าลงช่องนั้นเลย จำได้ว่าเราต้องลงช่องนี้มานะ นี่ โอ้ดีฟมาครับ ดีฟอีก ดีฟดีฟไม่ดีฟ อ่าโอเคครับ อืม ไงอ่ะเดี๋ยวก็ก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะก็ เป็น part แรกนะครับเป็น เป็นการหนีโจรแบบ part แรกนะครับคือรัฐไม่มีสักตัวครับก็ ก็ขออภัยในรัฐนี้นะฮะเราต้องไปในไปเยี่ยมเขาหน่อยครับพวกสเตย์ครับ ว่าไงน้องโอ้ยอย่าไปกูไปยีกูอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่าพี่ติดดาวครับพี่ติดดาว ไม่เป็นไรนะฮะไปต่อไปต่อครับ โอ้ย เราไม่ซ่อมรถครับโอ้โหเฮียแม่งจะหมดละเราไปซ่อมทำไมเนี่ย ไม่เป็นไรครับ โอ้รถนี้ยังเฟี้ยวนะฮะโอ้โห รถนี้ทำให้ โอ้ยเฮียกระตุกกระตุก อ่าเรียวอึบอึบดีบดีบไม่ดีบ อ๋อฮะโอ้ยแม่งรถรถแม่งขับเอง เออเอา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 เออมึงเอามึงเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปมึงไม่หยุดมึงไม่หยุดเอามึงความอีกมึงไม่หยุด มึงไม่หยุด ไม่หนีครับหนีใส่เทอร์โบไอ้เหี้ยหนีหนี หนีออกมาครับหนีออกมาเออจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเออ เยเครถแม่งกาก อ่า อ่า อ่าก็หมดดาวแล้วนะครับอ่าก็ขอจบคลิป part แรกเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวข้างหน้าเราจะ <coughs> เอ่อ เราจะข้างหน้าเดี๋ยวเราจะมาเอ่อ part สองนะต่อกัน ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้โอ้ยเฮียไฟไหม้โอ้ย ก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ เอาไปแล้ว